ภาพ The Milkmaid ของ Johannes Vermeer คริสตศักราช 1658 เป็นผลงานที่ดูเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ที่ซับซ้อน ความเห็นส่วนใหญ่ตีความว่าภาพนี้สื่อถึงความซื่อสัตย์ ความบริสุทธิ์ คุณธรรม และความอุตสาหะ ผ่านท่าทางที่มุ่งมั่นของหญิงสาว เสื้อผ้าที่เรียบง่าย แสงธรรมชาติที่อบอุ่น และองค์ประกอบต่างๆ ในครัว เช่น ขนมปัง เครื่องครัว และที่อุ่นเท้า ซึ่งสะท้อนถึงอุดมคติของสตรีในสังคมดัชยุคนั้น ตรงกันข้ามความเห็นส่วนน้อยชี้ให้เห็นถึงสัญลักษณ์ของความรักและเสน่หาที่ซ่อนเร้น โดยมีหลักฐานสำคัญคือ กระเบื้องรูปคิวปิด ที่แทบจะถูกซ่อนอยู่บนผนัง รวมถึงการเชื่อมโยงกับแนวภาพวาดประเภท genre painting ในยุคนั้น ซึ่งมักจะแฝงนัยยะทางเพศทำให้ภาพนี้อาจมีการเล่นกับความคาดหวังของผู้ชม แสดงความบริสุทธิ์ภายนอก แต่แฝงความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นไว้ ปัจจุบัน ภาพนี้จัดแสดงอยู่ที่ Rijksmuseum ในอัมสเตอร์ดัม เนเธอร์แลนด์
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันราเชล ยินดีต้อนรับกลับสู่ซีรีส์สำรวจงานศิลปะของเรานะคะ วันนี้ฉันอยู่กับเพื่อนร่วมงานรอส และเราจะเจาะลึกเข้าไปในภาพวาดที่น่าหลงใหลที่สุดชิ้นหนึ่งในประวัติศาสตร์ศิลปะ
สวัสดีครับ ผมรอส และต้องบอกว่าราเชลครับ พอคุณพูดถึงภาพ The Milkmaid ของ Vermeer ผมตื่นเต้นมากเลยครับ นี่ไม่ใช่แค่ภาพวาดธรรมดาธรรมดา แต่เป็นผลงานชิ้นเอกที่สะกดผู้ชมมานานกว่า 350 ปีแล้วครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และสิ่งที่ทำให้ภาพนี้พิเศษมากคือ มันดูเรียบง่ายอย่างน่าหลงผิดในแวบแรก แค่หญิงสาวกำลังเทนม แต่กลับมีชั้นเชิงความหมาย ความสามารถทางเทคนิค และความสำคัญทางวัฒนธรรมที่เรายังคงค้นพบอยู่จนถึงทุกวันนี้
นั่นคือสิ่งที่ดึงดูดผมให้สนใจศิลปะยุคทองของเนเธอร์แลนด์ครับ Vermeer วาดภาพนี้ประมาณปี 1658 และมันเก็บรายละเอียดของช่วงเวลาที่น่าทึ่งนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เนเธอร์แลนด์กำลังประสบความสำเร็จอย่างไม่เคยมีมาก่อน และนวัตกรรมทางศิลปะก็เฟื่องฟูครับ
งั้นเรามาเตรียมพร้อมให้กับผู้ฟังของเรากันค่ะ Johannes Vermeer ทำงานในเมืองเดลฟต์ในช่วงที่เราเรียกว่ายุคทองของเนเธอร์แลนด์ นี่เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตในบ้านของชนชั้นกลาง กลายเป็นหัวข้อที่ได้รับการยกย่องในงานศิลปะ โดยย้ายออกไปจากธีมทางศาสนาหรือตำนานเทพเจ้าเพียงอย่างเดียว
และ Vermeer เองก็ค่อนข้างลึกลับครับ เขาไม่ค่อยวาดภาพมากนัก มีเพียงประมาณ 34 ภาพเท่านั้นที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นผลงานของเขาในปัจจุบัน เขาทำงานอย่างช้าๆ อย่างเป็นระบบ และ The Milkmaid แสดงให้เห็นความสามารถอันน่าทึ่งของเขาในการค้นพบความลึกซึ้งในชีวิตประจำวันครับ
สิ่งที่สะดุดตาคุณทันทีเมื่อมองที่ภาพนี้คือ ความเชี่ยวชาญในเรื่องแสงของ Vermeer วิธีที่แสงธรรมชาติสาดส่องเข้ามาจากหน้าต่างทางซ้ายมือ มันไม่ใช่แค่การส่องสว่าง แต่มันเกือบจะเป็นตัวละครหนึ่งในภาพวาดด้วยซ้ำ
ถูกต้องเลยครับ Vermeer ใช้สิ่งที่เราเรียกว่า chiaroscuro
ซึ่งหมายถึงความคมชัดที่โดดเด่นระหว่างแสงและเงา แต่แนวทางของเขาช่างละเอียดเป็นธรรมชาติมาก แสงไม่ได้แค่เผยให้เห็นสาวรีดนมเท่านั้น แต่ดูเหมือนลูบไล้เธอ เน้นความตั้งใจและศักดิ์ศรีของเธอครับ
แล้วมาพูดถึงสมาธิกันค่ะ ท่าทางของสาวรีดนมถูกจัดวางไว้อย่างประณีต เธอจดจ่ออยู่กับงานอย่างสมบูรณ์ ซึ่งสะท้อนถึงจริยธรรมการทำงานของโปรเตสแตนต์ดัชในยุคนั้น มันมีอะไรบางอย่างที่เกือบจะเป็นการทำสมาธิเกี่ยวกับสมาธิของเธอ
สัญลักษณ์ในที่นี้น่าสนใจมากครับ ในสังคมดัชศตวรรษที่ 17 ฉากชีวิตในบ้านแบบนี้จะเต็มไปด้วยความหมาย การเทนม กระแสที่คงที่และระมัดระวังนั้น แสดงถึงการบำรุงเลี้ยง การดูแล และบทบาทพื้นฐานของผู้หญิงในการดูแลครัวเรือนครับ
วัตถุที่อยู่รอบตัวเธอก็เล่าเรื่องราวของตัวเองด้วยค่ะ ตะกร้าหวายประณีตที่เต็มไปด้วยขนมปัง ภาชนะเซรามิกอย่างเรียบง่าย เหล่านี้ไม่ใช่แค่ของประกอบฉาก ขนมปังมักจะเป็นสัญลักษณ์ของการยังชีพและชีวิตในวัฒนธรรมดัช
และสังเกตดูว่า Vermeer แสดงพื้นที่เหล่านี้ได้อย่างไรบ้างครับ การสานที่คราวของตะกร้า เซรามิกที่เรียบเนียน ผ้าที่อ่อนนุ่มของเสื้อผ้าของเธอ เขาใช้เทคนิคที่เรียกว่า pointille สะกดว่า pointille โดยที่เขาใช้จุดสีเล็กๆ เพื่อสร้างพื้นที่ที่สมจริงอย่างน่าเชื่อถือเหล่านี้ครับ
โทนสีก็ถูกเลือกอย่างพิถีพิถันค่ะ สีเหลืองและสีน้ำเงินที่อบอุ่นนั้น ไม่ใช่แค่สวยงามเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์อีกด้วย สีเหลืองมักจะแทนแสงดาวิตหรือความอบอุ่น ในขณะที่สีน้ำเงิน โดยเฉพาะสีอัลตรามารีน เป็นเม็ดสีราคาแพงที่แสดงถึงทั้งความหรูหราและความบริสุทธิ์ทางวิญญาณ
พูดถึงเสื้อผ้าของเธอ เรามาดูกันว่าเธอกำลังใส่อะไรอยู่ครับ หมวกสีขาวเรียบง่าย เสื้อท่อนบนสีเหลือง ผ้ากันเปื้อนสีน้ำเงิน เหล่านี้เป็นเครื่องแต่งกายชนชั้นแรงงานทั่วไปในยุคนั้น แต่ Vermeer ยกระดับมันทำให้เธอดูสง่างามในความเรียบง่ายของเธอครับ
มีอะไรที่ฉันพบว่าน่าสนใจเป็นพิเศษเกี่ยวกับองค์ประกอบข้างหลังค่ะ ถ้าคุณมองไปที่ฝาผนังด้านหลังเธออย่างระมัดระวัง คุณจะเห็นว่าเธอมีเหมือนกระเบื้องเล็ก ๆ ที่มีรูปคนอยู่ นักศึกษาบางคนเชื่อว่ามันอาจเป็นคิวปิดเทพเจ้าแห่งความรักของโรมัน
นั่นคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบว่า Vermeer ซับซ้อนความหมายได้อย่างไร ขณะที่การอ่านพื้นที่คือบรทุมในครัวเรือน และการทำงานที่ซื่อสัตย์อาจมีการอ้างอิงถึงความรักหรือความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในสายตาธรรมดา ความซับซ้อนนี้ทำให้งานของเขาน่าหลงใหลไม่มีที่สิ้นสุดครับ
การจัดองค์ประกอบภาพนี้ดีเยี่ยมมากค่ะ หญิงรีดนมถูกวางเยื้องไปทางซ้ายมือเล็กน้อย สร้างสิ่งที่เราเรียกว่าความสมดุลแบบไดนามิก สายตาของคุณจะไหลไปตามใบหน้าของเธอ ลงมาที่แขนไปยังกระแสนม และวนไปรอบๆวัตถุต่างๆ บนโต๊ะ
และเครื่องอุ่นเท้าในมุมขวาล่าง มันเป็นรายละเอียดเล็ก ๆ แต่ก็เพิ่มความรู้สึกสบายและความอบอุ่นในบ้าน วัตถุเหล่านี้ไม่ได้มีความจำเป็นทางการใช้งานเพียงอย่างเดียว แต่ยังแทนความมั่งคั่งที่ผูกพัน และความมั่นคงของชีวิตชนชั้นกลางชาวดัชด้วยครับ
สิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจคือ Vermeer เก็บภาพหนึ่งช่วงเวลาในเวลาหนึ่ง แต่มันดูเหมือนมันนิรันดร์นมแข็งตัวอยู่ตรงกลางการเท แต่คุณแทบจะได้ยินเสียงนมกระทบที่ชามเซรามิก มันคือความตึงเครียดระหว่างความนิ่ง ๆ กับการเคลื่อนไหวที่ทำให้ภาพมีชีวิตชีวามาก
วิธีที่เขาสร้างแสงบนใบหน้าและมือของเธอนั้นโดดเด่นเป็นพิเศษครับ มีคุณภาพที่อ่อนนุ่มคล้ายไข่วกบนผิวของเธอ ซึ่ง Vermeer มีชื่อเสียง เขาเข้าใจว่าแสงตกกระทบกับผิวต่างๆ ในแบบที่ออกแนวทางวิทยาศาสตร์ครับ
ภาพนี้ยังสะท้อนค่านิยมของโปรเตสแตนต์ในสมัยนั้นด้วย ศักดิ์ศรีของการทำงานที่ซื่อสัตย์ ความงามในสิ่งง่าย ๆ ความสำคัญของชีวิตในบ้าน มันเป็นการเฉลิมฉลองสิ่งธรรมดาที่กลายเป็นพิเศษผ่านวิสัยทัศน์ของ Vermeer
แล้วเราก็ไม่สามารถลืมเรื่องเทคนิคได้ Vermeer น่าจะใช้ Camera Obscura อุปกรณ์ทางแสงที่ช่วยให้เขาได้perspective และเอฟเฟกต์แสงที่แม่นยำอย่างเช่นนั้น มาแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเขาในการสังเกตโลกอย่างมีความแม่นยำทางวิทยาศาสตร์ครับ
สิ่งที่ฉันพบว่าน่าประทับใจมากที่สุดเกี่ยวกับภาพนี้คือ วิธีที่มันให้เกียรติหญิงรีดนมในฐานะบุคคล เธอไม่ใช่แค่คนรับใช้หรือ type แต่เธอคือบุคคลที่มีศักดิ์ศรีของตัวเอง ชีวิตภายในของตัวเอง สมควรได้รับการใส่ใจทางศิลปะ เช่นเดียวกับขุนนางหรือซันตะในใดก็ตาม
นั่นคือสิ่งที่ทำให้งานของ Vermeer ปฏิวัติการในยุคของเขาครับ เขาพบศักดิ์สิทธิ์ในถังโลก ความพิเศษในธรรมดา The Milkmaid ไม่ใช่แค่ภาพวาด แต่มันคือการพิจารณาถึงความสำคัญของการทำงานที่เงียบสงบ อุทิศตน และความงามที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันครับ
และมาหลายศตวรรษแล้ว เราก็ยังคงค้นพบชั้นเชิงความหมายใหม่ ยังคงประทับใจกับความสมดุลที่สมบูรณ์แบบ ระหว่างความเชี่ยวชาญทางเทคนิค และความลึกซึ้งทางอารมณ์ นั่นคือเหตุผลที่ Vermeer ยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับศิลปิน และผู้รักศิลปะทั่วโลกอยู่จนถึงทุกวันนี้
ไม่ว่าคุณจะมองว่าเป็นการเสริมสร้างคุณธรรมในครัวเรือน การสำรวจความปรารถนาอย่างละเอียด หรือเพียงแค่ผลงานชิ้นเอกของแสงและการจัดองค์ประกอบ The Milkmaid ก็ยังเป็นภาพวาดที่น่าสนใจที่สุดภาพหนึ่งครับ
ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับเราผ่านผลงานชิ้นเอกของ Vermeer นะคะ ครั้งต่อไปที่คุณเห็นภาพนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่พิพิธภัณฑ์ Rijksmuseum ในอัมสเตอร์ดัม หรือในภาพจำลอง ลองใช้เวลาสักครู่เพื่อชื่นชมไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่คุณเห็น แต่ยังรวมถึงชั้นเชิงความหมายและฝีมือการสร้างสรรค์มาหลายศตวรรษที่ทำให้ผลงานอมตะชิ้นนี้เกิดขึ้น
จนถึงครั้งหน้าก็ยังคงต้องมองให้ลึกเข้าไปอีก ยังมีอะไรให้ค้นพบอีกมากมายในงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ครับผม